ค่ะคณะกรรมการพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ
นั่นกับ to be นี่กับ to be พุ่นพุ่นพุ่นกับ to be โอ้ยเนาะเสาได้บอเลิกได้บอ to be น่ะถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บอ
บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันฮักหมดใจ ไปแล้วเพราะพวกเราคือ We are to be number one เยาวชนคำชะอีวิทยาคาร มีเป้าหมายชีวิต เป็นคนดี คนเก่ง เป็นหนึ่งในพึ่งยาเสพติด สวัสดีค่ะ สายตาประธานชมรมค่ะ
รองประธานชมรมค่ะ
ประชาสัมพันธ์ชมรมค่ะ
แหม่มเลขานุการชมรมค่ะ
โรงเรียนคำชะอีวิทยาคารตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่ห่างไกลจากยาเสพติด จึงได้น้อมนำพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน จึงได้จัดตั้งชมรม To Be Number One โรงเรียนคำชะอีวิทยาคาร ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ดำเนินงานตามคำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยเยาวชนเพื่อเยาวชน เด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ความภาคภูมิใจของคำชะอีวิทยาคารที่มิรู้ลืมจริงๆนั่นก็คือเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเสด็จเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานของชมรมและทรงเปิดศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของพวกเราด้วยล่ะ
พวกเราภูมิใจภูมิใจ
ชมรมของเรายึดหลักการดำเนินงานและมีแผนปฏิบัติงานของชมรมทั้งระยะสั้นระยะยาวที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งมีสิบกิจกรรม ยุทธศาสตร์ที่สองมีหกกิจกรรม ยุทธศาสตร์ที่สามมีแปดกิจกรรม
แต่ละแผนงานโครงการประกอบไปด้วยกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาในการดำเนินงานกลุ่มเป้าหมายผู้รับผิดชอบ
ชัดเจนชัดเจน
ชมรม To Be Number One
โย่
โรงเรียนคำชะอีวิทยาคารตั้งมายาวนานและโดดเด่นกว่าใคร
โย่
พวกเราร่วมแรงร่วมใจวิธีการหลายถูกต้องตลาดเกณฑ์ดำเนินงานตามหลักสามก
กที่หนึ่ง
จะพูดถึงกที่หนึ่ง
โย่
กที่หนึ่งกกรรมการมีการคัดสรรเป็นที่ยอมรับของสมาชิกโครงสร้างเขาบอกอีกนิดที่ไม่ผิดชัดเจนชัดเจนที่สำคัญเป็นประธานสมาชิกมันมีตุติวาระหนึ่งปีทั้งระเบียบทั้งข้อบังคับทุกอย่างกระชับร่วมการประชุมกรรมการระดับจังหวัดที่บริหารผู้ที่ปรึกษาติดขัดพวกเราได้หา
อ้าวติดขัดแล้วพวกเราได้หาท่านจะมาเราชอบชอบกที่สอง
ที่สองคือกองทุนได้รับการเกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ใจดี
โย่
บัญชีชมรมจะแจ้งกองทุนที่จัดได้มาจากสองส่วนขอบอกด่วนไม่ต้องสับสนส่วนที่หนึ่งได้มาจากโรงเรียน พวกเราทุกเรียนขอ
จัดให้
ส่วนที่สองจากราชการอื่นแจกหมื่น
ที่ท่านจัดให้
ส่วนที่สามจากการระดมได้รับความชื่นชมจากกิจกรรมที่มากหลายผลิตภัณฑ์หมวกสามทวี
นาน
ผลิตภัณฑ์หมวกสมองทวี
มี
ผลิตภัณฑ์ประธานทวีขายดีขายดีของชมรมทวีค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้เรา จัดตั้งกองทุนและมีเงินเพียงพอหมุนเวียนใช้จ่ายในชมรม ชมรมของเราจึงดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเข้มแข็งและยั่งยืนยังไงล่ะคะกอที่สาม
กอที่สามที่สามกอกิจกรรม
โย
กิจกรรมดำเนินการเหมาะสมและเราไม่มีตามหลักยุทธศาสตร์ขอประกาศว่ามีเพียงพอไม่มีอ้อล้อกิจกรรมหลายหลาย
หลายหลาย
ประโยชน์นั้นมีมากมาย
มากมาย
ประโยชน์นั้นมีมากมายขอสาธยายหน้าบัดนาวยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในปีนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชมรมได้ปรับการจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์เน้นการสร้างกระแสผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กไลน์ เฟซบุ๊กและเพจของชมรม TO BE NUMBER ONE ค่ะ
ชมรมของเราได้จัดกิจกรรมตามความสนใจและความต้องการของสมาชิกคือ ใช้โค้ด To Be ใช้เพลง To Be ประกวด To Be Number One Idol ประกวดแดนซ์สไตล์
และจัดกิจกรรมที่ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและคนดีอีกด้วยคือจัดรายการเสียงตามสายสไตล์ To Be ฮัลโหลฮัลโหล test test
การรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด
กิจกรรมเติมรักปันใจก้าวพ้นภัยโควิดรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อ้าวโหยดังเป็นร้อยฉลองกันหน่อยยาเสพติดไม่มี
ฮิวฮิวฮิว
เอาโหกันให้นานๆเรารวมต่อต้านยาเสพติดไม่ดีเย่เย่เย่
เย่เย่เย่ยุทธศาสตร์ที่สองยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนทางชมรมได้จัดกิจกรรมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกโดยการ
ส่งสมาชิกเข้าค่าย To Be Number One Camp
จัดอบรม TO BE NUMBER ONE สดใสห่างไกลยาเสพติด
จัดอบรมวัยเรียนวัยใสรักอย่างไรไม่ให้เสี่ยงในสถานศึกษา
อบรมขยับกายสบายชีวิตด้วยวิธีเต้นบาสโล
ผลลัพธ์ที่ได้สมาชิกและแกนนำได้แสดงศักยภาพของตนเองฝึกการทำงานเป็นทีมมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจมีภาวะผู้นำมีทักษะการให้คำปรึกษาและเกิดความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ
เด่นสุดๆก้าวสู่เพื่อนใจ To Be Number One ที่ดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดปรับปรุงสร้างสุขแก้ปัญหาภายใน
ปรับปรุงสร้างสุขแก้ปัญหาภายในคิว
มีบริการให้คำปรึกษาดีๆในรูป To Be พี่ช่วยน้อง
ให้คำปรึกษาผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก เสริมสร้างทักษะเชิงสร้างสรรค์เพื่อสร้างสุขมีการบันทึกและสรุปผลการดำเนินงานแบบ พี ดี ซี เอ คำที่ของแท้เยี่ยมจริงๆค่ะ
สำหรับโครงการใครติดยายกมือขึ้นชมรมได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดมีการตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงพบสารเสพติดสองรายได้ส่งต่อเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลคำชะอีเมื่อครบตามโปรแกรมนักเรียนไม่กลับไปเสพซ้ำและกลับมาเรียนต่ออย่างมีความสุขปัจจุบันไม่พบสารเสพติดเลยค่ะยุทธศาสตร์ที่สาม
ปัจจุบันไม่พบสารเสพติดเลยค่ะยุทธศาสตร์ที่สาม
ที่สามการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีการสร้างแกนนำทุกระดับชั้นขยายเครือข่ายครอบคลุมทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน
จัดอบรมค่ายคำชีให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเอี่ยนและชุมชนบ้านเหล่า
เป็นวิทยากรร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลคำชะอี
จัดกิจกรรมและเป็นพี่เลี้ยงให้กับชมรม To Be Number One ในอำเภอคำชะอีและอำเภอนิคมคำสร้อยพัฒนาศักยภาพแกนนำชมรมเครือข่ายเดิมห้าชมรม
และสนับสนุนสร้างเครือข่ายใหม่ในสถานศึกษาเจ็ดชมรมและชุมชนอีกสิบสองชมรมด้วยนะคะ
ว้าวกดไล ค์กดแชร์
ผลลัพธ์คือทำให้สมาชิกและแกนนำได้ถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์ในการทำงาน
และนอกจากนี้แล้วทางชมรมของเรายังได้ไปศึกษาดูงานชมรมที่ประสบความสำเร็จเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำมาพัฒนาชมรมเพื่อเป็นต้นแบบในการทำงาน
ชมรม TO BE NUMBER ONE ขอขอบพระคุณพลังนำใจที่เปี่ยมล้นของผู้ใหญ่หัวใจ TO BE นำทีมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านเฉลิมพลมั่งคั่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหารโรงพยาบาลคำชะอีเทศบาลตำบลคำชะอีและผู้ในการครูอาจารย์ผู้ปกครองตลอดจนเครือข่ายในการทำงานที่ให้คำแนะนำให้กำลังใจสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆพวกเราขอขอบคุณค่
พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ผลการดำเนินงานชมรมชมรมได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการครบ
ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลยมีการติดตามประเมินผลและนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาชมรมของเราให้มีความเข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน
กิจกรรมเด่นของชมรมคือกิจกรรมหนึ่งใจหนึ่งพลังความดีพลัง TO BE คำชะอีวิทยาคารเป็นกิจกรรมที่มีงานที่ไหน TO BE เราก็จะทำกิจกรรมดีๆอยู่ที่นั่น
ประโยชน์ต่อแกนนำคือทำให้มีทักษะในการทำงานเป็นทีมมีจิตสาธารณะและมีภาวะผู้นำป้องกันตัวเองห่างไกลจากยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านดนตรีกีฬาวิชาการ
ประโยชน์ต่อชุมชนชุมชนได้รับข่าวสารมีสัมพันธภาพที่ดีระหว่างชุมชนบ้านวัดโรงเรียนปัญหายาเสพติดในชุมชนลดลงทำให้สังคมอยู่อย่างมีความสุข
ส่งผลให้สมาชิกของชมรมจากรุ่นสู่รุ่นประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาต่อและสามารถประกอบอาชีพได้
แกนนำสอบติดมหาวิทยาลัยและ portfolio โดยใช้ผลงานจากกิจกรรม TO BE จำนวน สิบ คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
พี่ดิมอดีตประธานชมรมสอบติดคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
พี่นุ่นสอบติดคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ได้ทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตรจากเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาท
อาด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 
แหม่มเองก็สอบติดครูปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
แล้วก็ติดแล้วก็ติด
ติดอะไรติดอะไร
สาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นผลมาจากการทำ TO BE นี่แหละค่ะ
คุณครูที่ปรึกษาชมรมได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบแห่งการทำความดีจังหวัดมุกดาหาร
และล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชมรม TO BE NUMBER ONE ของพวกเราก็ได้ผ่านเกณฑ์รักษามาตรฐานคงเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งระดับประเทศอีกด้วยนะคะ
เย้เย้เย้และนอกจากนี้แล้วทางชมรมยังได้นำกิจกรรมและผลงานเข้าร่วมการแสดงในงานออนซอนคำชะอีและงานกาชาดงานประจำปีของดีจังหวัดมุกดาหารอีกด้วยนะคะ
ปาฏิโทปรบมือปรบมือ เพื่อพัฒนาชมรมของเราให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืนชมรมของเราได้จัดทำแผนพัฒนาชมรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิก
จัดอบรมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่ต่อไป
จัดโครงการศึกษาดูงานชมรมที่ประสบความสำเร็จอบรมนักศึกษาสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมโครงการระดับประเทศ
จัดเก็บข้อมูลและฐานของสมาชิกเป็นระบบสามารถตรวจสอบได้
กรรมการชมรมมีการปรับเปลี่ยนตามวาระเป็นที่ยอมรับของสมาชิกดำรงตำแหน่งคราวละหนึ่งปีซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบเก้าแล้วค่ะ
ด้านการพัฒนาเครือข่ายถึงแม้โควิดจะเป็นพิษเราก็ไม่คิดที่จะหยุดสร้างชมรมก็พยายามทุกช่องทางในการจัดทำกิจกรรมทั้งผ่านไลน์และเฟซบุ๊กเพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพิ่มเติมให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในอำเภอคำชะอีและในจังหวัดมุกดาหารโดยใช้รูปแบบ เค ซี ไอ สามร้อยหกสิบ องศา
เป็นการประสานความร่วมมือครอบคลุมทุกทิศทาง K คือ knowledge คือผ่านสายตานะคะ knowledge มีความรู้รับรู้และเข้าใจในเรื่องต่างๆ C คือ coordination เป็นการประสานงานที่มีประสิทธิภาพและ I individual คือความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ
เป็นการรวมพลังการทำงานในลักษณะที่มากกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองและต้องเป็นหนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าสองเพื่อขับเคลื่อนผลลัพธ์ที่มีคุณค่าหรือเข้มแข็งมากกว่าที่แต่ละองค์กรจะทำงานอย่างโดดเดี่ยวด้วยหลักการรับรู้เข้าใจเข้าถึงดูแลและพัฒนา
ดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายภายใต้แนวทางการดำเนินงานโครงการ To Be Number One โดยการจัดกิจกรรมรณรงค์สิบครั้งและยังจัดกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันร่วมกับเครือข่ายเดิมสามครั้ง
จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเครือข่ายในจังหวัดจำนวน ห้าสิบสาม ชมรมและในจังหวัดอีก สี่สิบสอง ชมรม
สร้างเครือข่ายใหม่ สี่ ชมรมและติดตามเยี่ยมเสริมพลังชมรมเครือข่ายเก่า สิบสอง ชมรมรวมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ สิบครั้งและเป็นแหล่งศึกษาดูงานชมรมเครือข่ายเก่า สิบเก้า ชมรม
เปิดชมรมที่เข้มแข็งขึ้นในจังหวัดมุกดาหารและเข้าร่วมกับเปิดชมรมดีเด่นระดับภาคในวันนี้อีก สิบสอง ชมรม
ว้าวสุดยอดไปเลย พวกเราพลังเล็กๆพลังที่จะทำงาน พวกเรามีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานสนองพระปณิธานของอุปทานโครงการ To Be Number One
ด้วยความรักภักดีมีมากล้น คำชะอีวิทยาคารทุกคนสัญญาว่าจะเป็นคนเก่งคนดีที่พัฒนา ขอเจ้าฟ้ายืนยงทรงพระเจริญ We are to be number one เยาวชนคำชะอีวิทยาคาร มีเป้าหมายชีวิต เป็นคนดี คนเก่ง เป็นหนึ่งในพึ่งยาเสพติด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบคุณผู้นำเสนอโรงเรียนคำแสน เอ่อขออภัยค่ะ ผู้นำเสนอโรงเรียนคำชะอีวิทยาคารจังหวัดมุกดาหารนะคะลำดับต่อไปนะคะ